ครับผมก็ใส่เบ็ดเมื่อกี้ก็นั่งกับ เพื่อนนะครับผมก็ใส่เบ็ดกับน้องกายเมื่อกี้นะ พอดีเด็กๆมาบอกว่าไปเจอผึ้งนะผมเมื่อกี้ขี่รถไปดูเขารังบัลเลอร์เลยแต่ว่าตีกลางวันไม่ได้นะผม ต้องตีกลางคืนนะเพราะว่ามัน ติดถนนนะฮะ ผมยังไม่ได้ถ่ายดูนะผมเพราะว่า ผึ้งอยู่บนต้นไม้ผมก็บอกแล้วผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะผม เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวอาจจะเก็บรูปไว้ส่งให้ดูนะผม นี่เดี๋ยวทำครบก่อน ทำครบนะผมง่ายๆนะไม้ที่เหลาบ่วงเนี่ยนะผม อันนี้บอกเลยนะควันโคตรดีผมเห็นขยุ่มอย่างนี้เนี่ยมันใหญ่นะผม เดี๋ยวว่ากำรัดแล้วก็เหลือกระติ๊ดเดียวผมเนี่ยสั้นๆนะฮะ นี่ครับผมเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะผมใส่เบ็ดด้วยอะไรด้วยนะ
อืม นั่นมันตัดแล้วนะ
น้องกายมาถอนหน่อยให้หน่อยดิ
ตัวไปไกลๆอย่ามาตรงนี้ ไปทางนู้น
อะไร
มาถอนหน่อยดิ
ขอถอยหน่อยพี่
นี่
เออเออยังจะไป
ของจริงครับผมนี่
กลัว
เต้นมาถอนหน่อยดิเต้น มันไม่มีแล้วโอ้โหที่ผ่านเหลือตัวเดียวเดี๋ยวกูให้มาต่อยกูเลย
เมื่อกี้มันเข้ากางเกง
เอ้ยแล้วกดวิดีโอยังเนี่ย
ไหนเนี่ย
อืม
ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนไปตัดเอา
นี่
นั่นนั่นพูด
นี่
อืม
ของจริงครับ
ครบไม่ต้องแทบก็ไม่ได้จุดเลยครบอะ
ไม่เคยเห็นเลยอะ
เห็นดิ
ไม่เคยเห็นมันโดนไม่เคยเห็นมันแบบหน่อยอะไรแบบนี้ อืมพี่ไนท์
ก็ตีอย่างนี้เลยมาเมาอย่างนี้เลยนี่ ข้อศอกเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ที่เสื้อนี่
อือหือ
กูตีแต่หาเลยนะ
เต้นดึง
นี่
ดึงออก หน้าเนยมีไหมเนี่ย
ไม่เหลือเพื่อนส่องหน้าเลยเดินเดินเดินส่องหน้าเลย
อ๋อเห็นแล้วเพื่อนนะ
โอ้
เนี่ยเนี่ยเห็นแล้วโดนแล้ว
ของจริงครับของจริง
เต็มถังเต็มถัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเต็มเนี่ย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 
ของจริง
กูก็บอกว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบอะกูอะอีรอบเนี้ย
นี่ครับ
ใส่เบ็ดมั่งนี่
ไอ้พี่ไนท์ตรงตรงเข่าอะพี่ตรงเข่าก็โดนแถวเข่าน่ะเห็นปะใต้เข่าอะพี่
นี่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใต้เข่าดิ
หก
ใต้ใต้เข่าพี่เติ้ล
ใส่ข้าวยังไม่ได้ดึงออกเลย
ใต้เข่าใต้เข่า
นะ
ใต้เข่าอะ
ฝั่งนู้นเนี่ย
นั่นไหว
เจ็ด
สองอันเลยมั้งนะ
แน่นอน
เนี่ยเนี่ย
นี่
ของแท้ของแท้
อีกอันนึงในเต้นมึงก็ส่งไปดิที่เข่านะ
แปดเก้าสิบ
หน้ามันมีอีกไม่ใช่เหรอ
สิบเอ็ดสิบสองประมาณประมาณน่าจะประมาณสามสิบกว่าหมัดนะครับผมงานเนี้ย
เขาตายไปแล้ว
นี่ให้ดูครบ
ตัวออกไปไกลมานั่งอะไรเอออะไรเนี่ยเนี้ยเราบางตาย
จุดทีเดียวพอ ไม่เอาจริงตีไม่ได้ในงานเนี่ย ดูเลยแต่ไม่ไหม้แล้วผมเนี่ยครบอะ นี่ฮะ
เราไปทางไหนเนี่ยเธอ
ของแท้ตีได้ประมาณห้าหลังอะผมมัดไว้
ดูอะไรนะ
อะไร
นี่ ของแท้ป่ะเพื่อน
อืมของแท้ครับของแท้นี่
นี่น้ำผึ้งก็บอกเลยว่าอย่าหาว่าแพง
เกาะตัวอยู่เลยครับ
ขวดละห้าร้อยอย่าหาว่าผมขายแพงครับผม
โอ้โหขายขวดละ
นี่
สภาพอะ
พันเลยนะ
นี่ บอยบอกดิเพื่อน
เต็มตัวเต็มตัว
สามสิบอยู่หรือเปล่าในงานเนี้ย
เต็มตัว ไม่อยู่ครับไม่น่าอยู่
ไอ้พรุนนี่นี่ให้ดู
หลายแม่อยู่
โตเลยเข้าไปทีเดียว
นี่ ให้ดูขานี่พรืด
เดี๋ยวก็บวมตุ้ย
ใส่ตีตีอย่างนี้เลย
อืม
นี่
ของแท้ครับ
นี่
มันบวมป่ะพี่บวมหนักกว่านี้ป่ะ
นี่ เห็นพื้นไหมครับนี่ขา
นี่
พี่
ของแท้ปะ
ในนี้ เติ้ลในติ๊กต็อกวันนี้
ของแท้ของแท้
เขาขายน้ำผึ้งใช่ไหมนะเนี่ยเอา
คลิปนี้บอกเลยว่า
เอาน้ำผึ้ง
ถ้าเมาแล้วอย่าห้าวครับผมผมบอกเลย
เพราะของแท้ไหมครับ
เดี๋ยวจะให้ดูรัง
ยุงกัดหมดแล้วมั้ง
พี่แล้วบอกของแท้ไหมครับหน้ามันบวมมาบวมตุ้ย
นะ ล้างอยู่ไหน
มามามา
เลย
ของจริง นี่
นี่ครับ อืม
ใช่ไหมผึ้งไหมเนี่ย ไม่เมาตีอย่าไปตีนะครับผม น้ำหวานน้ำฟอหมดเลยเพื่อน
เนี่ย
อืม
เออหวานไม่ค่อยกัน
เอาน้ำหวานในฟอนะผมเนี่ยไม่มีไม่มีสักหยด แต่ถ่ายให้ดูนะผมเพราะว่าเดี๋ยวจะ ยังไงอันนี้คือผมที่เอามาไม่ใช่แล้วจะไปล้นทำขนหนูนะผม
อืม
เจ็บครับผมเจ็บจริงวันนี้
เจ็บก็ต้องทน
เจ็บจริง
เจ็บจริง
เจ็บเยอะด้วย
นี่
เจ็บ
ผมไม่เมาไม่ตี โอเคครับผม ก็นี่นะครับผม ของแท้ครับผม แก่แล้วผมรอสายตามาได้แล้วผมไอ้น้องมันบอกว่าเด็กๆ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี บอกพานผึ้งรังมันเลอะเลยครับผมอยู่ริมคลองผมก็ใส่เบ็ดตลอดนะมันมองไม่ได้สังเกตนะผม คิดว่าผึ้งมันอยู่ไอ้บ้านตรงนั้นอย่างเดียวเลย นี่ฮะ
เขายังขายของอยู่เปล่าวะ ฮะ
นี่ ให้หนุ่ยไปด้วยครับผม <laughs> โอ้ยประมาณสามสิบกว่าผมดีนะไม่เข้าตาถ้าเข้าตาน่าจะปิดนะผมน่าน่าจะประมาณนี้นะฮะผึ้ง <laughs> เมาแล้วอย่าห้าวนะผมบอกไว้ก่อนน้องๆหนูๆ <laughs> โอเคผมคลิป กับพรานไนท์ คนเดินป่านะผมฝากกดติดตามกันด้วยนะผมช่องเล็กๆบานๆฮะ หาผึ้งบ้างหาอะไรบ้างผมไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ทำบ่วง นี่ครับผมต่อยดีนะ กินแม่งยันปีกครับผมงานนี้ <laughs> ล่าผึ้งครับผมเด็ดๆนะดูตัวอ่อนนะผม ไปผมกลับพรานไนท์หรือเปล่าคลิปนี้ ไปใส่เบ็ดนะผม เบ็ดนี่ก็ใส่ทิ้งไปเลยครับเดี๋ยวให้น้องกายไปดูนะผมเช้าไม่ได้ดูแล้วผม เดี๋ยวก็ไปเจอกันใหม่โอกาสหน้าผมคลิปนี้ก็ลำลาสวัสดีครับ